สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มมาเหมือนเดิมนะจ้ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่า ใน บรรยากาศที่ แบบว่าไม่ชิลนะจ๊ะ <laughs> เพราะตั้งใจจะมาถ่ายคลิปอยู่เนี่ย ที่แม่เอ็มม่าเคยพูดว่าลองวัดนะก็คือมันเป็นเอียงก็ เป็นทะเลน้ำจืดนะแม่ บัดที่นี่มาแล้วไม่ใช่พี่น้อง เห็นปะ นาท่วมแบบ เลยสะโพกมาเลยน่ะน้ำหิมะนั่น พูนเป็นทะเลขาวโพ้นไปหมดเลย ไปบ่ได้ก็เลยต้องมาอยู่นี่คือยังไงก็มาแล้วมันบอกก็เลยอ่ะจะไหนก็มาแล้วก็ขอ ถ่ายคำทำคลิปซะก่อนหันดอกจังสิเมื่อว่ะ บัดนี้หันฝนเนี่ยฝนกับหิมะพี่น้องไม่ใช่ฝนอย่างเดียวเด้อฝนกับหิมะผสมกันแต่ว่าไม่แรงก็เลยว่าพอนางเห็ดคลิปได้อยู่แม่เอมม่านั่งอยู่นี่ไม่ใช่นั่งอยู่อะไรได้พี่น้อง อยู่โพนอะไรโพนหิมะเด้อไม่ใช่โพนปวกเด้ ภาษาอากลางภาษาภาคกลางว่าจะไหนเนาะภาษาอีสานก็ว่าโพนเนาะโพนปวก โพนขอหวยคนไทยนั่นแหละจ้ะโพนปวก <laughs> มื้อนี้ ก็มีเรื่องเล่าสิเว้าอยู่ ก็จะมาเว้าเรื่อง ผู้หญิงไทยนี่แหละพี่น้องแม่เอม่าก็เป็นผู้หญิงไทยก็มาเว้าเรื่องผู้หญิงไทยเนาะ โอ้ยรถตำรวจกลายไปละเห็นข่อยตั้งกล้อง บ่กลับมาหาข่อยบ่นี่ <laughs> ไปแล้วรถตำรวจอยู่ถนน อันเรื่องผู้หญิงไทย ก็ มันไม่ใช่เรื่องของแม่เอม่าถามว่าเผือกไหมมันก็ไม่ใช่เผือกแล้วก็ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบ แครอทหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็อยากมาเล่านะพี่น้องก็อยากเอามาเล่า เอาเป็นแล้วแต่ว่าใครจะคิดยังไงมันบอกแต่ว่าสำหรับตัวแม่เอม่าคิดแบบนี้ใช่ไหม <coughs> ก็สิมาเล่าจากที่เห็นมานะพี่น้องจากที่เห็นมาแล้วก็ บางคนเราไม่รู้จักเขาแต่ว่าเราก็ได้ยินมาคือกันมันบอกเราก็ได้อ่านเรื่องราวอะไรมานี่แหละพูดถึงเรื่องเมียฝรั่ง แล้วก็หญิงไทยเมียฝรั่งแล้วก็ American share นะพี่น้อง American share ก็คือเข้าใจเนาะออกกันคนละ50 50 50% กระดาษทิชชู่มันก็ต้องออกม้วนนี้10โคนมันก็ต้องออก5โคนสมมติว่าถ้าเป็นนอร์เวย์ก็คือเงินโคนบ่พี่น้อง แล้วก็ เนยกล่องนี้10โคนเธอก็ต้องออกช่วยฉันนะคนละ5โคนหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เกินไปหรือเปล่าแต่ว่าที่แม่เอม่าเคยบอกแล้วว่าอันนี้อาจจะคว่ำกล้องหน่อยนึงเด้อเพราะว่าฝนกับหิมะตกย่านมันตกใส่หน้ากล้อง วันนี้ก็เลยมาว่าก็มีได้จากที่เคยเห็นอันนี้ก็ไม่ได้ว่าให้ใครแล้วก็เคยได้ยินเนี่ยแหละว่ามันมีพวกผู้หญิงคนไทยประเภทแบบว่าไม่ได้รักจริงก็มีได้จ้ะเด้อเราไม่ได้ว่าให้ผู้หญิงไทยเพราะว่าผู้หญิงเอเชียมันเป็น ญี่ปุ่นเกาหลีหรือฟิลิปปินส์หรือเวียดนามจีนอะไรก็ช่างมันก็มีทุกคนแล้วก็ฝรั่งเหมือนกันโอ้ยพี่น้องขออนุญาตก้มหน้ากล้องเด้อ ก้มหน้ากล้องเนี่ยเพราะว่าอัน หิมะแหมก้มหน้ากล้องอีกก่อนเด้ออาจจะบ่เห็นวิวเด้ออยากให้เห็นวิวก็อยากให้เห็นบัดนี้จังไดล่ะ นั่นแหละมันก็มีแบบว่า มันก็มีเห็นแก่ตัวกันหมดบางทีฝรั่งก็เห็นแก่ตัวก็มีเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแม่เอ็มมาจะมาเว้าเรื่องนี้ก็คือ ประมาณว่าเรื่องว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวนี่บางคนเขาแต่งงานกับฝรั่งไม่ได้รักจริงก็มีเด้อจ้ะเด้อก็อยากให้เข้าใจว่าเฮาสิไปบังคับเขาก็บ่ได้อันนั้นมันเป็นชีวิต มันเป็นชีวิตของเขา มันเป็นนิสัยหรือเป็นอะไรของเขาเฮาอย่าไปยุ่งกับเขาเพียงแต่ว่าแม่เอมม่าก็อยากเว้าปันฟังแต่ว่าในตัวแม่เอมม่านี่ก็คือ ช่วยคุณสามีนะพี่น้องเท่าที่เราจะช่วยได้ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยจนหมดจนตัวเองไม่เหลือเงินกลับเมืองไทยหรือไม่เหลือเงินซื้อ กระโปรงสวยชุดสวยหรือแบบว่าโทรศัพท์หรืออะไรบางอย่างที่ตัวเองต้องการ หรือว่าของบางอย่างที่เวลาเราจะกลับไทยเราซื้อไปฝากญาติเรากับบ่แม่นนะจ๊ะเราก็ช่วยช่วยช่วยตรงนี้ก็คือช่วยเท่าที่จำเป็นที่ช่วยได้ก็หมายถึงว่าเฮาซอยอีหยังได้ก็ได้สมมุติว่าไปร้านธรรมดานี่แม่แม่ก็จะถามเลยว่าเธอเอาหันเอานี่บอกก็จะโทรหาคุณสาก็คือรู้กันว่าเราเป็นคนจ่าย แต่ว่าเวลาคุณสาไปร้านค้าเพิ่นก็ว่าเข็มเธอเอาอยากได้อย่างบอตอนนี้ ฉันอยู่ร้านค้าเลยนะเธอเอาอะไรไปไว้บางทีวันนั้นเราอยากจะได้ของหลายอย่าง แต่เราก็ไม่เอาเราเอาสมมติว่าเราอยากได้ของประมาณ8อย่าง ก็จะให้คุณสาซื้อ4อย่างหรือ3อย่างนอกนั้นก็ตัวเองก็จะไปซื้อวันหลังประมาณนั้นคือเกรงใจคุณสาพี่น้องเพราะเข้าใจว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเขาจะค่าน้ำค่าไฟค่าขยะอะไรอู้ยจิปาถะพี่น้องเขาก็เกรงใจบ่แต่ก็จะมีบางคนเนี่ยที่แบบว่าเขาจะบ่ออกอย่างเลยพี่น้อง คนผู้หญิงไทยเขาก็อาจแบบว่าอาจจะแบบวาสนา หิบารมีตรัสเนี่ยแหละก็คือแบบว่า แล้วเขาก็โชคดีเจอผู้ชายที่แบบว่ารักเขารักเขาจริงก็คิดว่ารักแล้วนะพี่น้องถ้าไม่รักก็คือไม่ทุ่มเทให้ขนาดนี้ไม่เวลาก็คือรักจริงเนี่ยแหละเขาก็จะประมาณแบบว่าเจอคนเปอาจจะเป็นแฟนกันเป็นแฟนกันก็มี บางคนก็เป็นแฟนกันบางคนก็แต่งงานกัน แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นบ่เคยออกอย่างเลยบ่ว่าอิหยังก็บ่เคยออกจังซี่พี่น้อง อาจจะแบบเคยออกอาหารไทยเวลาไปคนเดียวอะไรเงี้ยอาจจะออกอาหารไทยแต่ก็คือส่วนน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยนั่นน่ะล่ะก็เลยว่าพอเฮาเบิ่งแล้วก็เลยว่าเขามีวาสนาเนาะเอาอาจจะเลี่ยมเพชรเลี่ยมทองก็ว่ากันไปนะพี่น้องนะแต่ว่าตัวเจ้าของเนี่ยบ่มีเลย แต่ว่าทั้งที่บางครั้งเนี่ยคือเขาก็มีเขาก็ไปร้านเขาก็โทรหาแฟนเขาได้ว่าอันนี้เอาไหมแต่ ไม่เคยได้ยินเลยไม่เคยเห็น แต่ว่า ถามว่าอิจฉาไหมมันก็ไม่อิจฉา แต่ว่าก็คิดว่าคนเรามันมีชีวิตไม่เหมือนกันวาสนาไม่เหมือนกันนั่นก็แปลว่าเขาวาสนาดีนะพี่น้อง แล้วก็จากไอ้ที่เคยได้ยินมาก็มีบางคนก็คือจะมี แฟนเขาให้ถือบัตรเลยก็มีพี่น้องบัตรคือบัตรใช้จ่ายอันเนี้ยก็คือถือว่าวาสนาเขา แต่บางคนเนี่ยแฟนให้ถือบัตรเขาก็ไม่ได้ซื้อจ่ายสุรุ่ยสุร่ายได้พี่น้องไม่ได้ซื้อจ่ายว่าอุ๊ยอันนี้นะแฟนให้ถือบัตรคำว่าถือบัตรก็คือเอาบัตรแฟนอะมาจ่ายเลยคือจะซื้ออย่างก็ซื้อแต่ว่าเอาบัตรเขาจ่ายแล้วก็ มันบัญชีน่ะก็จะไปหักเอาในบัตรเขาเป็นบ่อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงไทยที่มีวาสนาดีมากๆดีมากๆก็คือแบบว่าสิซื้อหยังก็ได้แม่นบ่แต่เขาก็รู้ว่าซื้ออะไรเนี่ยคือคุณสาเขาก็จะให้ซื้อทุกอย่างเท่าที่อยากซื้ออะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้มีวงเงินจำกัดนำแต่เขาก็ซื้อคือคิดว่าอันนี้สำคัญนะถึงซื้อไม่ใช่ว่าโอ๊ยอันนี้บัตรผัวบัตรผัวกูจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ไม่ใช่เด้อจ้ะเด้อแต่บางคนก็คือพูดง่ายๆก็เห็นแก่ตัวไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าเขาเด้อจ้ะคือ อธิบายให้ฟังว่าเมียแต่ฝรั่งแต่ละคนมันเป็นยังไงบางคนก็เห็นแก่ตัวจริงๆก็คือจะไม่ยอมออกอะไรก็คือจะ เอาเงินฝากอย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็จะมีความสุขกับการที่ว่าคือจะไม่จ่ายไม่ใช้อะไรเลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆจะพยายามเอาแต่ของผัวจ่ายก็คืออาจจะมีความสุขในที่แบบว่าเงินตัวเลขในบัญชีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเยอะๆมันมาละพี่น้องเขาอาจจะดีตรงนี้แล้วก็มีความรู้สึกดีๆในหัวจิตหัวใจของเขาก็บ่ได้ว่าเขาเพราะว่านั่นก็เป็นผัวของเขาเป็นแฟนเขาบ่ละพี่น้องโอ้ยกล้องข่อยก็ได้ ก็เป็นผัวของเขาเป็นแฟนของเขาเฮาก็อย่าไปยุ่งนำ เพียงแต่ว่าก็อยากมาเว้าซื่อๆนั่นแหละว่า แล้วก็คือเคยบอกแหละว่าผู้หญิงไทยมาอยู่ต่างประเทศบางคนก็สิว่าถูกหลอกมาเลยก็ไม่ใช่แต่ก็คือบางคนก็อยู่ไปแล้วก็เจอแบบว่าอุ้ยพออยู่นานไป ผัวก็จะมาบอกว่าอุ้ยฉันมีหนี้ตรงนั้นนะฉันมีหนี้ตรงนี้นะก็เป็นอาม่าต้องจ่ายช่วยผัวเลยพี่น้อง50-50คือออกช่วยเขาเลยบางคนไม่ได้ออกช่วยอย่างเดียวซอยจ่ายหนี้นะพี่น้องทำไมถึงบอกว่าช่วยจ่ายหนี้เพราะว่าคุณจดทะเบียนสมรสแล้วคือเป็นหนี้ถึงจะเป็นหนี้ก่อนที่จะแต่งงานจดทะเบียนกันก็ต้องใช้อันนี้ก็บ่รู้ว่า เขาใส่ระบบอย่างแม่เอม่าก็บ่รู้แล้วเพราะว่าเคยได้ยินมาได้จ้ะเด้ออันนี้นะก็คิดว่าเป็นเรื่องจริง 100% นั่นล่ะบัดที่นี่แล้วก็ที่แม่เอม่าบอกว่า 50-50 น่ะบางคนก็ โชคดีอย่างแม่เอม่านี่ก็โชคดีคือเราไม่ได้จ่ายด้วยกัน 50-50 มันบ่แต่ว่าถ้าที่เห็นในส่วนมากเนี่ยส่วนมากที่เห็นที่ได้ยินมาหญิงไทยที่เจอฝรั่งก็คืออาจจะแบบอยู่กับฝรั่งที่นอร์เวย์เป็นแฟนเป็นอะไรกันไม่ได้แต่งงานหรือบางคนแต่งงานกันแล้วเลิกแล้วก็มามีแฟนฝรั่งคือเก่าแฟนฝรั่งที่นอร์เวย์จะถามว่าหลังจากที่เขาแบบเคยไม่ได้จ่ายอะไรเลยคืออยู่ไปเฉยๆกับผัวเนี่ยผัวคนนอร์ทนี่ว่าง่ายจ้ะพี่น้องแต่พอมามีผัวคนใหม่แล้วเขาต้องจ่าย 50-50 แชร์ 50-50 เด้พี่น้องเพราะว่าทำไมถึงแชร์ 50-50 เพราะว่าเขาเจอกันที่นอร์เวย์แล้ววัฒนธรรมธรรมเนียมนอร์เวย์เธอก็ต้องเป็นแบบวัฒนธรรมนอร์เวย์เพราะว่าแม่เอมากก็เห็นหลายแบบว่าบางคนก็แต่งงานกับคนนอร์เวย์นี่แหละแต่ว่าพอแต่งงานแล้วแบบไม่โอเคกันไม่บ่ว่าจะเป็นฝรั่งเป็นอย่างพี่น้องในเมื่อแต่งแล้วมันไม่โอเคกันเข้ากันไม่ได้หรือแบบเข้ากันได้แล้วจนหลวมก็เลิกกันไปอะไรอย่างสิพี่น้องก็เป็นเรื่องปกติเนาะแล้วเขาก็มาเจอผู้ชายใหม่แล้วผู้ชายฝรั่งก็มาเจอนั่นแหละแล้วผู้หญิงไทยก็ไปเจอผู้ชายที่นอร์เวย์ใหม่ก็เลยตกลงว่าเขาจะแต่งงานกันหรือบางคนก็อาจจะจดทะเบียนเฉยๆก็เหมือนแต่งงานเพราะค่าใช้จ่ายแต่งงานที่นี่มันแพงมากพี่น้อง 4-5 หมื่น 6 หมื่นก็ว่ากันไปเนาะ เขาอาจจะแบบจดทะเบียนก็มาเป็นผัวเป็นเมียแต่ทำไมมันแตกต่างกันทีเนี้ยจากที่ไม่ได้จ่ายอะไรเลยต้องมาจ่าย50 ภาษี50เพราะว่า ผู้ชายเป็นความคิดของผู้ชายนอร์เวย์ที่ประมาณว่าเธออยู่นอร์เวย์มาแล้ว เธอรู้ว่านอร์เวย์เป็นยังไง คือผัวกับเมียแชร์กัน50-50มันก็เลยจะเป็นโดยอัตโนมัติที่แบบว่า พอเธอมามีผัวคนที่สองนี่เธอก็ต้องจ่ายช่วยเขา50-50เลยนะจากปกติเธอก็ไม่ค่อยได้จ่าย แต่พอมามีผัวใหม่แล้วเธอต้องจ่ายช่วยเขา50-50นะรับได้บอรับไม่ได้ก็ต้องรับเพราะว่าในเมื่อเฮาเลือกตรงนี้แล้ว แต่บางคนถ้าเจอผัวคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ที่นอร์เวย์ก็ไม่ได้ว่าผู้ใดผัวหลายคนนะจ๊ะยก กรณีนี้ให้ฟัง ถึงจะได้ผัวกี่คนถ้าเจอผัวที่แบบว่าใจดีแล้วเขาแบบว่ามีกำลังจ่ายให้เรา เราอาจจะคุยกันว่าสมมติว่าเลิกกับผัวคนแรกแล้วเนาะคือไม่ได้จ่ายอะไรช่วยเขาแต่พอมามีผัวคนที่สองสามสี่ที่แม่เอม่าว่าเนี่ยถ้าเราเคลียร์กันก่อนหรือคุยกันก่อนก่อนที่จะแต่งงานหรือจดทะเบียนกับคนใหม่ก็บอกเธอจากคนเก่าน่ะฉันไม่ได้จ่ายอย่างนี้ฉันก็จะจ่ายเครื่องประทินโฉมครีมเครื่องสำอางหรือว่าชุดสวยๆงามๆอย่างอันนี้ฉันจ่ายเองแต่เป็นค่ากับข้าวอะไรฉันก็จ่ายมั่งเป็นบางครั้งเธอโอเคไหมถ้าฉันจะจดทะเบียนกับเธอ ถ้าเกิดว่าผัวคนที่สองเขาโอเคก็ได้พี่น้องก็คือถ้าเกิดว่าเขาโอเคเข้าใจดีเขาก็แบบว่าเออได้ไม่เป็นไรฉันก็ทำเหมือนที่เธอเคยทำมายังไงฉันไม่ให้จ่ายก็ได้เธอจ่ายเป็นบางอย่าง แต่บางคนเขามีกำลังพอจ่ายแล้วเขาก็รักคุณมากรักคุณจริงเหมือนกัน แต่เขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะคิดว่าผู้ชายผู้หญิงเดี๋ยวนี้ก็ทำงานเหมือนกัน แล้วก็ต้องแบบออกช่วยกัน อันเนี้ยเขาก็แบบว่าบ่ได้ถึงฉันจะฮักเธอหรือว่าอย่างมันบ่ยุติธรรมเขาจะถือเป็นความไม่ยุติธรรมเขาก็ให้ออกช่วยกัน50-50ถ้าหญิงไทยไม่โอเคหรือหญิงฟิลิปปินส์หญิงเวียดนามไม่โอเคเอองั้นฉันไปคบคนใหม่ในเมื่อเธอแบบว่ากับพอมีกำลังใจให้ฉันเธอนี่เธอกับบ่จ่ายอันนี้ก็เป็นเรื่องแบบว่าคนสองคนเขาก็ตัดสินใจกันเนาะจ๊ะเนาะแต่ส่วนมากที่เห็นว่าถ้าเลิกกับคนนอร์เวย์แล้วมาแต่งงานกับคนนอร์เวย์อีกส่วนมากที่เห็นจะจ่าย50-50พี่น้องมันจะเป็นอย่างซี่เออนั่นแหละแต่ว่าถามว่าแม่เอม่าได้จ่าย50-50บ่แม่เอม่าก็จะประมาณจ่าย70-30นี่แหละจ้ะ <laughs> จ่ายประมาณ70-30นี่แหละเออ แต่ว่าแม่เอม่าก็คือคุณสาวเพิ่นบ่ได้รวยเนาะจ้ะเนาะถึงเพิ่นรวยเพิ่นก็สิบ่ให้แม่เอม่าบ่ว่าให้แล้วมึงเอาไปใช้กินเบิดแล้วมึงไปซื้ออาหารไทยกินเบิดซื้อสุดอันงามๆมาเฮ็ดคลิปเบิดแล้วว่า <laughs> เราเดาดอกว่าเราบ่ได้ว่าแล้วจ้ะพี่น้องคลิปนี้ก็พอส่ำนี้แหล้วเนาะหนาวก้นแล้วเอาอันนี้มานั่งแต่ว่ามันหนาวสะโพก เพราะว่ามันเป็นกางเกงใส่อยู่บ้านธรรมดานะไม่ได้คิดว่าจะมานั่งทำคลิปนานคิดว่าจะยืนทำไปไปมาเห็นโพนนี้ไหมมันเป็นตะนั่งก็เลยนั่งแล้วจ้ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณ FC หลายๆนะจ้ะที่มารับชมคลิปแม่มาไม่เป็นกำลังใจให้ตลอดสวัสดีจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวจะพาชมวิวหน่อยนึง <laughs> โอ้ยคุณนายพี่น้องซ้ำสะโพกเลยแหม โอ้ my god นี่ เงยหน้ากล้องหน่อยนึงก่อนนะ นี่นะ